มาถึงครับชาวลัคนาราศีมังกรครับใบแรกคือเรื่องงานครับทุกขตะครับประสบปัญหาความเครียดความไม่เข้าใจนะครับเพราะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของงานครับการเรียนก็อาจจะมีปัญหาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆครับเอาเป็นว่าการทำงานการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยต้องรอบคอบนะฮะเรื่องการเงินก็ยังพอประคับประคองเอาตัวรอดได้ครับไม่ได้หวือหวาไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ก็ไม่มีเรื่องให้น่ากังวลใจอะไรครับหลักๆจะเป็นในเรื่องงานนะฮะเพราะฉะนั้นงานถ้ากระทบก็อาจจะกระทบในเรื่องของการเงินด้วยนะครับเรื่องความรักครับคนโสดมีคนเข้ามาคุยครับแต่ยังไม่ชัดเจนฮะคนมีคู่ความรักจะมีการพูดคุยตกลงกันและดีขึ้นสถานการณ์นะครับเรื่องสุขภาพครับดีวันดีคืนดีงามครับและเรื่องของโชคลาภครับท่านผู้ชมมีโชคเข้ามาแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้โดดเด่นมากครับเสริมดวงครับให้ทำบุญด้วยการปล่อยปลาครับเราทำบุญเกี่ยวกับการถวายยารักษาโรคให้แด่พระภิกษุสงฆ์ครับเสริมดวงแน่นอนครับเลขเด็ดครับหมายเลข5หมายเลข4หมายเลข3หมายเลข2ครับ ต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีกุมนะ <laughs> โอ้ my god เรื่องงานครับชาวกุมในเดือนสิงหาคมนี้อยากจะฝากถึงคนที่อยู่ลัคนาราศีกุมก็อยู่ลัคนาราศีนี้หนึ่งเลยครับต้องระมัดระวังเรื่องงานครับ2ระวังเรื่องการลงทุนนะครับ3ระวังความผิดพลาด4ระวังจะเกิดปัญหาและการถูกโกงครับ4ข้อนี้ระวังในเรื่องงานเรื่องของความรับผิดชอบท่านด้วยครับการเรียนเองก็ต้องประคับประคองต้องตั้งใจครับการเงินครับยังโอเคครับใครทำงานออนไลน์นี่ดีแน่ๆนะครับแล้วก็ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยนี่เงินดีครับนะแล้วก็มีรายจ่ายมากขึ้นด้วยในเดือนนี้ฮะเรื่องสุขภาพครับดูแลเรื่องของช่องฟันช่องปากนะครับแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับนะเรื่องของความรักพูดเรื่องเอ่ยยังเนาะความรักดีครับดีงามครับคนโสดเนี่ยมีคนที่มีอายุมากกว่าเข้ามาชอบนะฮะหรือได้รับการแนะนำจากคนในครอบครัวครับคนมีคู่ความรักดีและใครแต่งงานกันแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ได้ลูกนะครับเลขนำโชคครับคือหมายเลข43269ครับ43269เรื่องโชคไม่ได้เด่นครับแต่ลองดูแล้วกันนะฮะ มาถึงครับชาวลัคนาราศีมีนครับเรื่องงานครับเกิดความสำเร็จครับมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่ด้วยโอ้งานดีเงินไหลมาเทมานะฮะราศีมีนในช่วงนี้ครับได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ทำงานใหม่ด้วยแล้วก็คนที่ทำงานเป็นพนักงานประจำเนี่ยมีเกณฑ์ของการโยกย้ายงานใหม่นะฮะใครที่เบื่องานแล้วหรืออยากจะได้ความท้าทายใหม่ๆอาจารย์โจแนะนำให้รีบเปลี่ยนงานครับการเรียนก็ดีครับไม่น่ากังวลนะครับเรื่องของการเงินครับมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือครับแล้วก็สถานการณ์การเงินของชาวราศีมีนจะดีขึ้นครับความรักคนโสดดีมากๆครับคู่ต่างชาติคู่แดนไกลต้องเข้าแล้วนะฮะคนมีคู่ความรักหวานชื่นรื่นรมนะครับเรื่องสุขภาพครับต้องดูแลตัวเองครับกล้ามเนื้อหลังปวดคอต่างๆต้องดูแลครับเพราะนั้นดูแลเรื่องสุขภาพด้วยโชคลาภไม่เด่นฮะแต่ลองเสี่ยงโชคดูครับ03794ครับ03794ครับและนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมีน